สวัสดีครับ มิตรรักนักฟัง ผู้โหยหาความเร้นลับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งในค่ำคืนอันมืดมิดนี้ กับช่องเล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน ผมณเป็ด ขออาสา พาคุณไปสัมผัสกับศาสตร์ไสยเวทที่เก่าแก่ไสยเวทที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมและการผูกมัดชะตาชีวิตของคน คืนนี้ เรื่องราวที่เราจะมาดำดิ่งลงไปนั้น ไม่ใช่เรื่องผีทั่วๆไป แต่มันคือเรื่องของมนต์ดำที่ใช้สายสิญจน์ดำเป็นสื่อกลางในการดึงดวงชะตาเข้าหากัน หรืออาจจะดึงชะตาชีวิตให้ตกต่ำลงอย่างถาวร เรื่องราวคืนนี้มีชื่อว่า พิธีมัดดวงด้วยสายสิญจน์ดำ ก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าไปในพิธีอาถรรพ์นี้ณเป็ดขอเน้นย้ำตามธรรมเนียมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องราวทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากคุณมีสายสิญจน์อะไรพันตัวอยู่ณเป็ดแนะนำให้คลายออกก่อนฟังนะครับ เรื่องราวสุดสะพรึงในคืนนี้ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดของผู้ฟังทางบ้านของเราครับ เขาขอใช้นามสมมุติว่า คุณแก้วครับ คุณแก้วเป็นผู้ที่ต้องเฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงอันน่ากลัวของเพื่อนรักที่ไปพัวพันกับพิธีนี้ ขอเชิญพบกับคุณแก้วครับ
สวัสดีค่ะณเป็ดและผู้ฟังทุกท่าน เรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องของเพื่อนสนิทของฉันค่ะ ชื่อคุณออม คุณออมเป็นผู้หญิงที่สวย ร่าเริง และมีความรักที่สมหวังมากๆค่ะ เธอมีแฟนที่ดีกำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วเชียว แต่จู่ๆทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แฟนของคุณออมเขาทิ้งคุณออมไปอย่างไม่มีเหตุผล ทิ้งไปอย่างกระทันหัน ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นยังรักกันดี คุณออมเสียใจมากค่ะ เธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมา จนกระทั่ง เธอตัดสินใจไปพึ่งอาจารย์ไสยเวทคนหนึ่ง
ไปพึ่งอาจารย์ไสยเวทเลยเหรอครับคุณแก้ว อาจารย์คนนี้เขาทำพิธีอะไรที่มันไม่ปกติหรือเปล่าครับ แล้วคุณออมต้องการให้แฟนกลับมาเฉยๆ หรือต้องการอะไรที่มันเหนือกว่านั้นครับ
คุณออมเล่าให้ฟังว่า อาจารย์คนนี้เสนอพิธีที่เรียกว่า พิธีมัดดวงด้วยสายสิญจน์ดำค่ะ อาจารย์บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรียกคนรักกลับมา แต่มันคือการผูกดวงชะตาของทั้งสอง